โอ้โหหนูไม่ต้องแอบดูหรอกโอ้โห
ฮะ
ทุกวี่ทุกวัน
เดี๋ยวก่อน
เหรอ
ลูกพกอะไรมา
หนูเป็นเจ้าภาพ
โอเค
หนูมีสิทธิ์ตรง
อ๋อ
โอเคลูก
นี้
จัดจ้ะ
เอาไงลูกมีอะไรมาหาแม่กับพ่อเนี่ยลูกมีอะไรจ๊ะ
เนี่ยหนูอยู่ในถ้ำมาจน8 ขวบแล้วหนูอยากไปเที่ยวข้างนอกมั้งอะ
ไม่ได้
เอาไอ้ยา
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
เอาไอ้ยา
แม่ดูแบบนี้ป่ะแม่จริงๆดูแบบนี้ไหม
ไม่
แม่แล้วแม่จริงๆดูแบบไหน
เดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อ
โอเค
โอ้โห แม่อยากจะน้ำตาตกใน
โอ้
งานเราแท้ๆต้องไปรบกวนคนอื่นเขา
โอ้ โอ้
ดูสิกุ้งก็ไม่ได้
โอ้
ปลาสับก็ไม่ได้
โอ้
แล้วเดี๋ยวแขกเข้ามาจะเอาอะไรให้เขากิน
โอ้
แม่คิดแล้วมันช้ำใจช้ำใจ
โอ้เอาอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้
แบบนี้เลยใช่
อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ จะออกไปข้างนอกเหรอลูก
อยากไปอ่ะ
ไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ข้างนอกเนี่ยอันตรายมันเยอะแล้วลูกออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะถูกทำร้ายเอา
ไม่ต้องไปหรอกอยู่กับพ่อนี่แหละ
อยากกินอะไรเดี๋ยวบอกแม่แม่ไปหามาให้
มันอัน
เออ
นูอยากกินพิซซ่า
อยากกินพิซ
ฮะ
นูอยากกินเนื้อโกเบ
ฮะ
ทำไมหนูอยากกินอะไรที่มันเมื่อกี้ได้แล้วนี่ลูก800นะ
ทั้งคณะเลยนะแม่
อยากกินอะไรมีแม่หามาให้ได้หมด
เออ
จูฉีกังโคกกันนะจิงจกปิ้งอะตุ๊กแกปัดขิงอะลิงยัดไส้ร้องเป็นหรือเปล่า
เออ
ร้องไม่เป็น
ร้องไม่เป็นเหรอ
ลูกปืนแกงส้มรสกลมกล่อมอะเกาเหล่าลูกบอมนะใส่หอมหัวใหญ่คอนผัดพะแนงชะแลงเปรี้ยวหวานเหอะกระบองทอดมันเอาหัวล้านชุบไข่ หนูบอกแล้วหนูร้องไม่เป็น
ร้องไม่เป็น
เพลงใครก็ไม่รู้เก่า
เอาอย่างนี้ถ้าอยากจะกินอะไรน่ะเดี๋ยวแม่ออกไปหามาให้แต่ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะลูก
ไม่ออกเนาะไม่ออก
พี่ภัยด้วยนะจ๊ะอย่าออกไปไหนนะจ๊ะเข้าใจไหมลูกห้ามออกไปไหนนะ
โอ้ยโคตรสองมาตรฐานเลย เข้าใจจ้า
เออ ขอลองก่อนได้ไหม
<laughs> ปีพัดไล่แล้ว
เอ้ยออกปากฝากฝังสั่งผัวรักว่าเมียจำใจจากก็หม่อมพี่เมียไปแป๊บเดียวเดียวกลับมาก็คอยเมียหน่อยนะพ่อยายีก็สินสมุทรสุดรักแม่ขอฝากพ่อไว้คอยดูแลรับใช้แทนแม่นี้ว่านางหันหน้าสั่งว่าหันหลังลาว่านางหันหน้าสั่งว่าหันหลัง
จ๋า จ๋า เป็นไรนุก
ไม่ไปก็ได้
ลาและตัดใจจากคูหาจรรี ไปแล้วนะ
รีบไปรีบมานะจ๊ะ
นี่แม่เล่นอะไรก็ไม่รู้หลุดหมดเลย
รีบไปรีบมานะ เอาไปให้ลูกคู่เขาด้วยสิ
หมดแล้วไปแล้วนะจ๊ะ ฮะโอ้เนี่ยถือโอกาสสบโอกาสจะได้ออกไปกินเนื้อลาบปากมานานแล้วอุ้ย
พ่อ
นี่
ทำไมเขาไม่ให้หนูออกข้างนอกอ่ะ
ออกไปไม่ได้
ก็นั่นสิทำไมถึงไม่ให้หนูไปอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้พ่อก็ไม่เคยออกไปนะ
หนูไปได้ไหมอ่ะหนูอยาก
ไปไม่ได้ถ้าแม่เจ้ารู้อ่ะ แม่เจ้าก็โกรธนะ
ก็พ่อจะบอกแม่ทำไมเล่า
แม่คิดว่าแม่เจ้าไม่รู้หรือไง
แม่ไม่รู้หรอกแม่โง่จะตาย
ไม่ได้อย่าออกไปข้างนอกอันตราย อยู่ในกับถ้ำในพ่อเนี่ยแหละ อยู่ในถ้ำกับพ่อเนี่ยแหละเห็นไหมพูดผิดเลยอยู่ในถ้ำกับพ่อเนี่ยแหละไม่ต้องออกไป
จริงอ่ะ
พ่อยังไม่กล้าออกเลย
โอ้ยพ่อกลัวเมีย
<laughs> ก็กลัวที่ดูที่นะ ดุอย่างกับหมา
อ่ะ
ไม่ต้องออกหรอกเนาะอยู่นี่แหละ
ไม่ไปก็ได้
เออดีดีดี
หนูไม่ดื้อ
เออพูดง่ายว่าง่ายเว้ย
แล้วหนูร้องใช่ไหม
ใช่
เอ้ย สินสมุทรหยุดยั้งข้างปิตุราชรอหาโอกาสหลบหนี
เมื่อยเมื่อย
อ๋อ พ่อมีแต่กระดูกว่า แม่ยังกินหมด
แม่แย่งกินหมด
ว่ารอหาโอกาสหลบหนีอยากออกไปซิ่งนะวิ่งนอกถ้ำหนูอยากไปเล่นน้ำดำโอ้อยากไป
ไปไม่ได้
หนูอยากไปเล่นน้ำดำวารีจึงอ้อนออดกอดพ่อพระหน่อใหญ่ <laughs> ฮะ
อยู่นี่หน้า
อ๋อ จึงอ้อนออดกอดพ่อพระหน่อไทยจึงอ้อนออดกอดพ่อพระหน่อไทยอะจูบขวาจูบซ้ายไหลคลุกคลีว่าจูบแก้ม อะจูบแก้มข้างขวาและมาข้างซ้ายอะจูบแก้มข้างขวาอะและข้างซ้ายแล้วก็ก้มลงไปหมายจะจูบปี
เอ้ย
อะไรล่ะพ่อ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ปีนี้ให้แม่จูบคนเดียว
ทำไมอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้ แม่เจ้าจูบคนเดียวปีพ่อก็ถลอกหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
อู้แม่ปากจัดขนาดนั้นเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นหนูไม่จูบปีและหนูร้องต่อนะ
ร้องเลย
บิดาเมื่อยปวดลูกจะช่วยบีบรอนมันทมซักงีบก็คงดี พอบิดามอยพลับหลับไหลพอบิดามอยพลับหลับไหลสินสมุทรคลายในทันที พ่อไปนอนข้างในเถอะ ไปน้องในข้างในที่นอน เฮ้ยพอหลับแล้ว พอหลับแล้วไม่อยู่แล้วหนีไปเที่ยวเล่นดีกว่า เฮ้ย
สัตว์เซลล์เดียวค่ะแต่ก็
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่มึงเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย เงือกหรือปลาไหลวะเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอะ
อยู่หลังฉันไว้อยู่หลังฉันไว้ เอ้า
ตัวอะไรอะ เฮ้ย
เอา
ตัว
หนีกูซะงั้น
เฮ้ย บ้านไม่มีเล่น
อาพักจริงๆชีวิตกูพ่อก็ทิ้งแม่ก็ทิ้งมีเมียหน้าแปลกก็ยังทิ้งกูอีก
สินสมุทรให้ชะงนพบคนมีหางมาลอยเล่นอยู่กลาง วารีไม่เคยพบเคยเห็นเฮ้ยจับไปเล่นดีกว่าเฮ้ยไปไหนเรา ไม่เคยพบเคยเห็นจับไปเล่นดีกว่าจะไปถวายพระบิดาก็คงจะดีโถมทับจับตัวนะไม่มัวช้าโถมทับจับตัว เฮ้ยเหนื่อยโถมทับจับตัวนะไม่มัวช้าลากลับคูหาเอ้ยทันที
เอา สีสมุทร
จ้า
เจ้าไปไหนมาเนี่ยฮะ
หนู
ไปไหนมา
ไปขี้มา
ไปที่ที่ไหน
หนูไปขี้ข้างปากถ้ำ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ก็ได้
เออไปไหนมา
นี่พ่อ
อะไร
มึงดูหนูไปได้ตัวอะไรมาไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ยปลาตีนเหรอ
หนูก็ไม่แน่ใจแต่หนูว่าขายมาก
สีสมุทร
จ้า
นี่เจ้าแอบหนีออกไปข้างนอกถ้ำมาเหรอ
เปล่านะ
พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ออกไป
ไม่ได้ไป ถ้ำมันเข้ามาเองหนูไม่ได้ออก แล้วมันพ่อกู
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเฮ้ยจะดูเปล่าเฮ้ย จะดูเงียบไอ้มึงข้างล่างจะดูข้างบน ไอ้ที่ภัยงานเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่ง
นู่นไม่ได้หนีออกไป
แล้วรู้หรือเปล่าเนี่ยไปจับอะไรมา
ถ้าหนูรู้หนูจะจับมาทำไมเราก็จับมาถามพ่อเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าเงือก
เรียกว่าเมือก
เงือก
อ๋อเงือก
ไอปลาไอคนที่มีหางเหมือนปลานะ
บะพี่ไปหน้าเหมือนปลาตีนด้วยนะ
<laughs> ไม่รู้ตัวนี้ทำไมหน้าแปลก
เออ
เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ นี่
จ๋า
ไปจับเข้ามาทำไมมันบาปกรรม แล้วพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ออกไปนอกถ้ำถ้าแม่เจ้ารู้อ่ะเจ้าจะทำยังไงฮะโดนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
ก็พ่อจะบอกแม่ทำไมเราหู้เรื่องนี้พ่อเข้าใจยากอ่ะ
ไม่ได้ เอาไปปล่อย เนี่ย
ว่าฟ้าเอ๋ย
ตอนเราไม่ได้เล่นนะพ่อ
ว่าฟ้าไอ้เงือกน้ำนอนกลิ้งนิ่งกอดสะดับ
ไม่ได้ สงสารเขา
ว่ากิจ นิ่งนิ่งกอดสะดับ กิติศัพท์สององค์พระสงฆ์สีวารุภาษามนุษย์วทีภูจาวารุภาษามนุษย์วทีภูจาจึงกราบอ้อนวอนว่าโปรดปราณ
เห็นไหมี เจ้าไปจับเขามาเนี่ย สงสารเขา มันบาปนะลูก
จึงกราบอ้อนวอนว่าโปรดปราณีพระราชบุตรฉุดลากว่าให้ลำบากเหลือว่าดังหนังเนื้อจะแยกว่าแตกเป็นผีทั้งลูกเต้าเหล่าพงและต้องพลัดพรายไม่รู้ว่าเป็นหรือตายและในครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายในครั้งนี้ว่าเหมือนพระองค์ทรงศักดิ์ว่าถูกพรากมาว่าจากบิดรมารดาและจากธานีว่าแสนสุดรันทดนะสะกด
มานี่เลยไอ้ตัวดี
กันแสนสุดรันทดและสะกดกัน เงือกเข้ารำพันแล้วโซเกีย
โอ
เห็นไหม
้
สงสารเขา
งูเอาเข้าไปเก็บบ้านเข้าก็ได้
เอาไปคืนเลยนะ
ไปก็ได้
นี่ พ่อเงือก เราอะขอโทษแทนลูกของเราด้วยนะ ลูกของเราอะมันซนไม่รู้จักภาษีภาษา เจ้าอะอย่าถือสาเลยนะ สินสมุทร
ตา จ๋า
เอาไปเก็บที่เดิมเอาไปส่งที่เดิม
ไปปะติน
เงือกลูกเงือก
ข้าขอบใจท่านมากถ้าเกิดว่าท่านมีเรื่องอะไรให้สินสมุทรไปตามข้าแล้วข้าจะมาช่วยท่าน
อ๋อ
ขอบใจท่านมากสินสมุทรรีบไป
ตาหนูขอโทษ ไป
อย่าลืมปิดปากถ้ำให้ดีด้วยนะ
จ้า
เดี๋ยวแม่เจ้ากลับมาเป็นเรื่อง เออ ซนจริงๆออกไปนอกถ้ำ
เรียบร้อยพ่อ
เรียบร้อยนะปิดปากถ้ำสนิทหรือยัง
เรียบร้อย สนิทนิบเลย
ดีมากเดี๋ยวแม่เจ้ากลับมาเงียบเลยนะห้ามพูดถึงเรื่องนี้
โอเคเลย
มาแล้วเห็นไหมนะ
ทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมเพคะ
จ๋า
อุ้ยตายแล้วดูสิพูดกับเมียนะเพราะเพราะสินสมุทรสินสมุทรลูกแม่
อะไร
อุ้ย
ทำไมพูดงั้นนะ
เราทำผิดเราต้องเข้มไว้
โกรธอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อโอเค
จ๋า
อุ้ ยสินสมุทรลูกรักออกมาหาแม่หน่อยสิลูก
จะดีไหมพ่อ
ดูสิ
นิ่ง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 
สินสมุทร
จ๋า
เร็วๆสิลูก ทำไมเนี่ยฮะ
คิดถึงแม่
คิดถึงก็เข้ามากอดแม่สิลูก
จะรู้ไหมวะ
สินสมุทรลูกแม่
จ๋า
วันนี้นะแม่น่ะออกไปป่าใช่ไหมลูก
ใช่ไหมล่ะแม่
ก็หาผลหมากรากไม้เอามาครั้นจะเอามาให้ลูกกินในห้องแม่เดี๋ยวมันก็จะสกรปรกเลอะเทอะแม่น่ะก็เลยเอาวางไว้ข้างนอกสินสมุทรไปกินข้างนอกนะลูก
เอ้า หนูคิดถึงแม่หนูกินกับแม่
กินกับแม่ไม่ได้เพราะเดี๋ยวแม่ต้องกินกับพ่อ
ก็หนูก็กินกับพ่อกับแม่ไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าสินสมุทรลูกแม่เชื่อแม่นะ
โอ
ไปกินข้างนอกนะลูก้นะ
หนูจะกินด้วยอ่ะ
อันนั้นนะลูกนะให้แม่กินกับพ่อมาเหอะลูก
ไม่เอาหนูจะกินด้วย
สินสมุทร
ไปก็ได้ เปลี่ยนชุดบ่อยนะเรา ฮะ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวสงสัยว่ะ
อะไร ทำไม
คนอื่นเขาเปลี่ยนกันจังเลยกูไม่ได้เปลี่ยนเขามั้งวะ
เราเล่นดีไง
กูวิ่งเหนื่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิ
เรา
แล้วกูแก้กับเขาด้วยให้กูวิ่งจังเลยเฮ้อ
อย่าว่าแต่พี่ดิเนี่ย
ทำไม
นานแล้วนะ
ไปแล้วพ่อกับแม่กินกันไปเถอะนู่น
จ้า
จ้า
ทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมเพคะ
จ๋า โอ้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมจ๊ะ
หม่อมฉันน่ะไปออกพนามาหม่อมฉันคิดถึงทูลกระหม่อมคิดถึงปีนะเพคะ
โถคิดถึงแต่ปีเหรอไม่เห็นคิดถึงพี่เลย
แหม ดูสิมีง้อมีงอนซะด้วย ทูลกระหม่อม
จ๋า
คือหม่อมฉันน่ะเหนื่อยมากแล้ว หลับนอนกันนะเพคะ
นอนเลยเหรอ
นอนเลยเพคะ
โอ้มาถึงก็นอนเลย
นอนเลย
เอานอนก็นอน
ตื่นกลางคืนจะเป่าปี่ก็ค่อยว่ากัน
อ๋อจ้าจ้าจ้า เป็นอะไรจ๊ะ น้องร้องไห้ทำไมจ๊ะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
กระหม่อมสินสมุทรลูกแม่ สินสมุทร ทูลกระหม่อม
เป็นอะไรจ๊ะน้อง
หม่อมฉันนิมิตไม่ดีเลยเพคะ เมียนิมิตไปว่ามีเทวดาองค์หนึ่งถือค้อนมา
ฮะ
และทุบตีตัวหม่อมฉันมีหนำซ้ำมันยังควักอดวงพระเนตรของหม่อมฉันออกไปทั้งสองดวงเลยเพคะทูลกระหม่อม
จ๊ะ จริงเหรอจ๊ะ
มันหมายความว่ายังไงเพคะ สินสมุทร
น้อง พี่จะทำนายฝันครั้งนี้ให้น้อง ฝันครั้งเนี้ย ร้ายแรงยิ่งนัก
ทูลกระหม่อม
น้องอ่ะ จะมีเคราะห์อันตรายถึงชีวิตเลยนะจ๊ะ
ถึงชีวิตเหรอเพคะ
ถึงชีวิตเลยจ้ะ
โอ้ แล้วมีวิธีแก้ไขไหมเพคะ
วิธีแก้ไข น้องอ่ะ ต้องไปเข้าป่าจ้ะ ถือศีลอดเป็นเวลา3 วัน 3 คืน
ถือศีลอด
ห้ามกินอะไรเลยนะจ๊ะ
ทูลกระหม่อมและหม่อมฉันจะอยู่ได้ยังไงเลยเพคะ
อยู่ได้ที่จ๊ะ3 วันเอง ถ้าน้องไม่ไปอ่ะอันตรายถึงชีวิตเลยนะจ๊ะน้อง
3วันเหรอเพคะ สินสมุทรแม่ไม่ไปไม่ได้เหรอลูก
แม่
ไม่ได้ต้องไปนะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่จะอันตรายแม่ไปเหอะ3 วันเอง
ไม่ห่วงแม่เลยเหรอ
ก็ห่วงถึงได้ให้ไป หรือไม่ไปดี
ฮะ
หรือไม่ไปดี
ไม่ไปได้ไหม
แล้วแต่มึงเลย
ไม่ไปไม่ได้จ้ะน้อง
อาย ฝ่ายนางผีเสื้อก็เชื่อถือ วังจังหยุดยื้อว่าชีวีว่าถึงกระนั้นว่าหม่อมฉันจะไปถือศีลอยู่ใน พระนาลีพระชมยองทรงอยู่ในคูหาว่าดูแลลูกยา
จ้ะ
ว่าทางนี้ลาองค์ ว่าวันทาลาองค์กันหนอพระทรงศักดิ์บอกวันทาลาองค์กันหนอพระทรงศักดิ์ว่ากอดจูบลูกรักว่าของยักษ์สีว่าแม่ทนสะอื้นกลืนน้ำตา แม่ทนสะอื้นกลืนน้ำตา ว่าตัดใจไปพนา ทันที
รีบไปนะจ๊ะน้องเดี๋ยวจะไม่ทันการนะ
ดูแลลูกด้วยนะพี่
จ้ะเดี๋ยวพี่จะดูแลลูกเอง
สินสมุทร
รีบไปนะจ๊ะ รีบไปนะ
ทูลกระหม่อม ผมจะรีบกลับมานะเพคะ
3วันเอง รีบไปเถอะจ้ะ โชคดีนะ โชคดีนะจ๊ะน้อง เฮ้ยสินสมุทร
จ๋า
ได้ทีแล้ว
เอายังไงล่ะพ่อ
พาพ่อหนีหน่อยสิ
ทำไมเราต้องหนีแม่ด้วยอ่ะ
เจ้าไม่เห็นเหรอว่าแม่ของเจ้าเป็นยักษ์
ก็แม่ก็สวยทุกวัน
ไม่ใช่นั่นนะรูปแปลง
เฮ้ยลูกคน
ไม่ได้ พาพ่อหนีเถอะ เอ้ย สินสมุทรสุดรักอย่าได้ชักช้าเจ้าจงพาบิดาหนีไปหยิบปีที่เป่าเมื่อคราวนั้นเอาผ้าเขามาพันไว้ให้ลูกรักว่าผักแผ่นศิลา
เอาจริงนะพ่อ
ว่าให้ลูกรักผักแผ่นศิลาแล้วออกจากคูหาเอ้ยทันใด
โอเคพ่อไปก็ไป
เร็วๆลูกเดี๋ยวจะไม่ทันการ ไหวไหมไหวไหม อีกทีนึงทีนึง อีกรอบนึงเร็ว
ลุงกิติสำลีอยู่ไหนสำลีมาเคลียร์คนดูหน่อยสิคะคนรู้สึกคนดูจะกวางเต็ง <laughs> พ่อนี่หนูนัดไว้แล้วแมงกะแว้นทะเล
จ้ะ อ๋อฮะ
อะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
แมงกะแว้นทะเล
โอ้โห
โอ้โห
พูดไปเกรงใจขนตากูเลย
เกลียดแม่เงือกมากเลยขอบอกท่านผู้ชมค่ะหนูสั่งอีแม่เงือกเนี่ยซื้อขนตาให้หนูมันไม่ซื้อให้เว้ย ทอดมาทอดมา นู่นัดตาเขาตาขยายไว้
เงือกใช่ไหม
เมือกใช่
เงือก
เอาเงือก
เอา ท่าน
จ้ะ
พาใครมาด้วยอ่ะ
เมียจ้ะ
อ๋อเมีย
เมียหรือหมาพ่อ
โอ้ กำลังจะถามว่าเป็นเงือกทำไมขี่ม้าวะ
ยัง
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่
เออ อ๋อไม่ใช่
อันนี้แม่เงือกอันนี้แม่เงือก
แม่เงือกแม่เงือกอ๋อ
แม่เงือก
เอ้ย
เอา7 ตัว
เงือกเท่าทั้งสองกล่าวว่าจา ที่เคยได้สัญญา กันเอาไว้หากมีเรื่องเดือดร้อนขอให้ผ่อนพันจะช่วยพากัน ผันพายจึงมีลูกสาวหน่อไว้กระต่อ
อ๋อ ดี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 
ให้พาไปที่เกาะนี่พี่เสื้อใหญ่จึงเรียกลูกน้อยเข้ามาหาก็จึงเรียกลูกน้อย
แน่
สวยไหมวะ
เข้ามาหา
สวยพ่อสวย
ยกมือวันทาพระอภัย
เอชา
เอชา
เอ๊ะ หลบดิ
ชา ชาชาชา
โอ้โห
น้อยแม่
เรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
อันแนวพูดถูกอันแนว
แอะ แอะแอะอยู่ตรงนั้นแหละ
ฟังที่อีฉันสองคนพูดไหมเจ้าคะ
อ๋
ทำไมมองข้ามหัวไปเลย
อฟังจะฟัง
ฟังเนาะฟังเนาะ
จ้ะ ลูกสาวสวยเนาะ
จ้ะเหมือนแม่เลย
อันแน
โอ้โห
่
สวยเหมือนแม่เลย
เหมือนแม่
เหมือนแม่เหมือนพ่อดูพ่อ
โอ้โห กูคิดหนักเลยเนี่ยเหมือนพ่อ ลูกมึงออกมาทำลายหน้าตาพ่อแม่มาก
แม่
จะคิดอะไรมากมายเป็นเงือกก็ต้องดูแลตัวเองเป็นธรรมดา
โอ้
เดี๋ยว ไปสระผมให้ดีก่อนซันซิลอ่ะรู้จักไหมซันซิลอ่ะ
มันเป็นธรรมชาติดูขนาดฉันดูแลตัวเองขนาดเนี้ยดูสิเมียฉันอย่างได้มันจับฉลากมา
อ๋อ
ฉันละเหนื่อย
เอ๋ย พงกษัตริย์ทัศนาเจ้าฮะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมค่ะถ้า
พี่ หนูห้ามตรงๆนะพี่จะให้ซื้ออะไรอีกไหมมาทีเดียวเลย เพราะว่าข้างล่างมี100ชีวิตเลยพี่
แม่ ตาเงือกตาเชื่อหนูถ้าตาสาดด้วยสไลด์ตาจะหัวเหมือนคนให้รางวัล
อ๋อ
ตาอย่าไปเชื่อมันนะตาสาดด้วยซันซิลแฟซ่านะอย่าใช้สไลด์นะ
เอ๋ย พงกษัตริย์ทัศนาเจ้าเงือกน้อยดูชะแลมแช่มช้อยเฉิดชายประภัยพักลักลำล้วนคำคมช่างน่ายนนิยม สมสมัยขนงเนตรเกตกรอ่อนก็สะอาดขนงเนตรเกตกรอ่อนสะอาดดังสุรางนางนาดวังใน
เอชา เอชา
แหม
ชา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  น้อยแม่ ดังสุรางนางนา ว่องในเงือกน้อยกลอยตารู้ภาษามนุษย์ เงือกน้อยกลอยตารู้ภาษามนุษย์ ฟังคำชมสมมุติแล้วเอียงอาย
เอชา เอชา ชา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 
ค่ะ
น้อยแม่
โอ้คอหนูคอหนู อันนี้ไม่ได้ให้จริงใช่ไหมคะ หนูไม่ต้องคืนใช่ไหมคะหลังเวที
โถ
ไอหัวล้านไอเรื่องปฏิบัติ ใจเย็นหลานยายใจเย็น นู่อะวิ่งเล่นจนจักรแลเปียกแล้วไม่ให้นู่สักที เออ พอเก็บไปซื้อสไลด์สระหัวเหอะ
แหม
จ๋า
พระเอกอยู่พระเอกนางเอกอยู่ตรงนี้นะสนใจหน่อยซิ นี่คนกับเงือกอะยังไงอะมันก็เข้ากันได้ ถ้าเราอะมีใจตรงกันอันนะ
ฟังคำชมสมมุติ แล้วเอียงอายชำเลืองลองมองพักลักษณะของหม่อมพระภูบาลหวันไว้นางเพลินพิษคิดหมายในชะตานางเพลินพิษคิดหมายในชะตาท่านเป็นมนุษย์เราเป็นปลาน่าเสียดาย
โถ ไม่เป็นปัญหาจ้ะ
เราเป็นปลานะ
อะไรอะไรอ่ะมันก็ตรงกันนะ
ตรงกันเหรอ
ตรงกันจ้ะ โอ้สามวัยอย่าได้ แง่งอนตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้า ก็